สวัสดีค่ะทุกคนเคยไหมคะที่ว่าหลาย ๆ ท่านเนี่ยอาจจะเคยประสบกับปัญหานี้ค่ะรถซื้อมาใช้มาระยะเวลาหนึ่งแล้ว อย่างเช่นรถที่ใช้เกิน ห้า ปีเนี่ยอาจเกิดปัญหานี้ได้ค่ะ ก็คือลำโพงเดิมเนี่ยที่ถ่ายทอดเสียงออกมาอาจจะมีเสียงติด ๆ ดับ ๆ หรือว่ามีเสียงกระพือหรือว่าลำโพงเสียงแตกทั้งนี้ทั้งนั้นระยะเวลาเนี่ยขึ้นอยู่กับการใช้งานด้วยค่ะ ว่าเวลาเราจอดรถเนี่ยจอดตากแดดไหมหรือว่าใช้งานหนักแค่ไหนนะคะ แต่ว่าใช้ไปเกิน ห้า ปีเนี่ยอาจมีการเกิดปัญหานี้ได้อยู่แล้วค่ะ ก็คือตัวขอบลำโพงเนี่ยจะไปก่อนค่ะ อย่างเช่นรถคันนี้นะคะ รถสปอร์ตคันนี้ Porsche คันนี้เองก็มีปัญหานี้ค่ะ แล้วก็ขับรถมาที่ทางเรา Rocket Sound นะคะ ให้ทางเราช่วยเช็คให้ค่ะถอดลำโพงเดิมออกมาก็คือสภาพนี้เลยค่ะ ตัวขอบเนี่ยไปค่อนข้างเยอะแล้วค่ะ คุณลูกค้าก็เลยต้องการเปลี่ยนลำโพงค่ะ เป็นลำโพงคู่ใหม่เลย แล้วก็ให้โจทย์ทางเรา Rocket Sound มาค่ะ ว่าลำโพงคู่ใหม่ที่ติดไปเนี่ย เสียงที่ถ่ายทอดออกมาต้องดีกว่าเดิมอย่างชัดเจนนะคะ เสียงจะต้องถ่ายทอดออกมาได้รายละเอียดครบถ้วน แล้วก็ mid bass ต้องดีด้วย แล้วก็คุณลูกค้าต้องการเปลี่ยนลำโพงแค่คู่เดียวเท่านั้นนะคะ ก็คือพื้นที่การใช้งานทุกๆอย่างของรถยังเหมือนเดิม แล้วก็ต้องการติดตั้งในช่องเดิมๆด้วยค่ะ มาดูงานติดตั้งสำหรับรถคันนี้กันค่ะ อย่างที่บอกนะคะว่าคุณลูกค้าต้องการติดตั้งเปลี่ยนลำโพงแทนตำแหน่งเดิมๆเลย ก็คือตัวลำโพงเดิมคู่นี้นะคะ ติดตั้งไว้ที่บริเวณนี้ เราก็เปลี่ยนเป็นคู่ใหม่ค่ะของ Micro Precision รุ่นซีรีส์สามค่ะ ติดตั้งในตำแหน่งเดิมที่บริเวณบานประตูรถตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็ลำโพงคู่นี้นะคะ เป็นลำโพงแยกชิ้นเสียงกลางติดตั้งในช่องเดิม เสียงแหลมหรือว่า tweeter ก็เช่นเดียวกันค่ะ ก็ติดตั้งไว้ที่บริเวณแดชบอร์ดทางด้านบน ก็คือช่องเดิมของรถตำแหน่งนี้เลยค่ะสำหรับลำโพงคู่นี้นะคะ เป็นอีกหนึ่งลำโพงรุ่นยอดนิยมของทางเรา Rocket Sound แล้วก็คุณลูกค้าติดไป feedback ดีมากๆเลยสำหรับ Micro Precision ที่เชื่อว่าใครที่เป็นคนนักเล่นเครื่องเสียงรถยนต์เนี่ยเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่ต้องรู้จักนะคะ เป็นลำโพงชั้นนำสายพันธุ์เยอรมันที่เขาพิถีพิถันมากๆเลยในทุกๆขั้นตอนการผลิตนะคะ คู่เดียวเนี่ยถ่ายทอดเสียงออกมาได้ค่อนข้างครบเลยทั้ง mid bass นะคะแล้วก็รายละเอียดเสียงเนี่ยดีมากๆด้วย ติดตั้งไปนะคะ คุณลูกค้าก็พอใจมากๆเลยค่ะสำหรับลำโพงคู่นี้ค่ะ บางท่านเนี่ยอาจจะมีคำถามว่าลำโพง Micro Precision Series สาม รุ่นนี้ติดตั้งได้กับรถประเภทไหนบ้างนะคะ ต้องบอกว่าลำโพงคู่นี้เนี่ยมีขนาด หก นิ้วครึ่ง ขนาดมาตรฐานเลย ติดตั้งได้กับรถเกือบทุกประเภทเลยค่ะ ก็คือสามารถติดแทนช่องเดิมๆของรถได้ง่าย ๆ เลยค่ะ ก็สำหรับคุณผู้ชมที่ฟังอยู่นะคะ หากรู้สึกว่ารถเดิมของคุณเนี่ยถ่ายทอดเสียงออกมาได้ไม่ค่อยดี หรือว่ามีเสียงแปลกๆ ไม่ว่าเสียงแตกหรือว่ามีเสียงกระพือ หรือว่าติดๆดับๆบ้างนะคะ ก็สามารถเข้ามาที่เราค่ะ Rocket Sound ทางเรา Rocket Sound นะคะ เราก็มีทีมงานที่เชี่ยวชาญสามารถเช็คให้ทุกคนได้ก่อนว่าปัญหาที่เกิดเนี่ยเกิดจากอะไรนะคะ แล้วก็แจ้งให้ทราบ แล้วก็หากทุกคนเนี่ยมี request ยังไงต้องการติดตั้งรูปแบบไหนก็สามารถปรึกษาที่เรา Rocket Sound ได้ด้วยเช่นกันค่ะ เราก็อยู่ที่ปากซอยรัชดาภิเษกสามสิบหก นะคะ เปิดบริการทุกๆวันเลยค่ะ ตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงหนึ่งทุ่ม จะติดต่อมาที่ช่องทางออนไลน์มาสอบถามก่อนก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Rocket Sound Thailand Line at s i Rocket Sound แล้วก็ YouTube Rocket Sound Channel หรือว่าจะโทรมาก็ได้ค่ะที่เบอร์ ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า สอง เก้า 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 คลิปนี้ชอบยังไง Subscribe ให้ดีนิดนึงนะคะ มีอะไรดีๆที่มาฝากใหม่วันนี้ไปก่อน บ๊ายบายค่ะ